ก็สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเมืองกันว่าเมืองที่เราไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสภาพอากาศเป็นยังไง แล้วก็เดินทางยากไหมอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะมารีวิวในคลิปนี้เลย โอเคพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ก็อย่างแรกนะ เราไปเมือง Branson มิสซูรีใช่ไหม โอเค ไปเมือง Branson มิสซูรีซึ่ง เราพูดถึง part ของ transportation ก่อนละกัน เราจะเริ่มตั้งแต่สนามบินเลยนะ ก็คือ สนามบินเนี่ย จากสนามบินเราต้องลงที่สปริงฟิลด์ใช่ปะแล้วก็ต้องนั่งรถเพื่อที่ไป Branson ซึ่งรถตอนนั้นอะเราก็ใช้แท็กซี่นะ แท็กซี่ที่มีcontact ไว้แล้วอะไรเงี้ย ก็ ถ้าไปคนเดียว ถ้านั่งแท็กซี่ไปคนเดียวก็ประมาณแบบ 75 ดอลมั้งตอนนั้นอะที่เราโดนนะ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนไปด้วยเขาก็จะหารหารให้อะไรเงี้ยก็ถูกลง แต่ว่าตอนนั้นเราไปคนเดียวก็โดนไปประมาณ 75 ดอลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ส่วนการเดินทางในเมือง Branson เนี่ย ซึ่งตอนนั้นอะ Branson อะมันยังไม่มี Public Transport ใช่ปะเราอะก็ต้องใช้แท็กซี่ มันจะเป็นแอปแท็กซี่ของคนในเมืองที่อยู่นั่นแหละเขาทำเป็นธุรกิจขึ้นมา มันไม่ใช่ Uber หรือ Lyft นะ ซึ่ง Uber กับ Lyft อะก็ใช้ในนั้นได้ แต่ว่าเราอะใช้แอปแท็กซี่กันมากกว่า เรากับเพื่อนนะ เพราะว่ามัน ถูกกว่ามั้งประมาณนั้นอะก็ลองกดดูอะไรเงี้ย แล้วเราส่วนใหญ่อะเราใช้แท็กซี่ ซึ่งแท็กซี่ของเขาอะก็จะมีแบบ ประมาณสัก3 4 5 คนนี้แหละ ก็คือกดเรียกในแอป แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมารับ เราก็ดูว่าโอเค ไปกี่คนระบุไปเลยว่าไปไหน ก็คือเหมือนกด Grab ปกติอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมารับที่ที่พัก แล้วเราก็ไป ซึ่งถ้าไปกับเพื่อนอะก็ตกแล้วก็ถูกอยู่นะ ก็ไม่ได้แพงมาก เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าไปคนเดียวอะจะแพงเลย เพราะว่ามันไม่มีคนหารอะไรเงี้ย แล้วบางทีอะรถมันติดไฟแดงช่วงเช้าอะช่วงไปเข้างานตอนเช้ามันก็จะมีติดไฟแดงบ้างอะไรเงี้ย ก็ รถติดเขาก็จะไปทางที่รถมันไม่ติด แล้วนึกถึงสภาพ แล้วว่าอะไร คืออเมริกามันภูเขาเยอะใช่ปะ ก็คือบางทีก็ขับอ้อมเขาขึ้นลงเขาถนนมันก็ไม่ได้เรียบอะถ้าแบบไปทางลัดอะมันก็จะเป็นcurve ๆขึ้นเขาลงเขาโค้งเยอะๆอะไรเงี้ย ก็คืออ้อมนั่นแหละเอาจริงๆ ก็คืออ้อมก็จะแบบ ราคาที่วิ่งไปมันก็มิเตอร์เอาอย่างนี้ดีกว่ามิเตอร์มันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นใช่ปะ ราคามันก็แบบค่อนข้างเยอะนิดนึง ถ้าแบบไปคนเดียวแล้วโดนขับเขาขับอ้อมอะไรเงี้ย ก็เจ็บอยู่ <laughs> ประมาณนั้น แล้วทีนี้ ถ้าเราอยากเดินอ่ะก็คือเดินได้นะแบบถ้าไม่ได้ไปไหนไกลคือตอนนั้นนะที่พักเราค่อนข้างอยู่แบบอยู่ติดกับ main street ของเขาเลยก็คือเดินออกจากที่พักมาก็คือเดินไปไหนได้ไกลๆเนี่ยก็เดินไปแบบ Walgreens เคยเดินไปวอลมาร์ทอยู่ครั้งนึงก็คือเดินได้เหมือนกันนะเออ แต่ว่าก็เดินอยู่ในระยะเวลาที่อยู่ในระยะทางที่เดินได้เพราะว่าอยู่อเมริกาคือเดินเยอะมากต้องพูดแบบนี้ เออนั่นแหละแล้วก็แต่ถ้าไม่เดินก็เรียกแท็กซี่เหมือนเดิมประมาณนี้แต่ว่าถ้าจะไปเที่ยวที่ไกลๆอะไรเงี้ยก็คือต้องมีทางเดียวคือกดแท็กซี่ แล้วแบบถ้าไปกับเพื่อนก็จะดีเพราะว่ามีคนหารแต่ถ้าไปคนเดียวก็นั่นแหละเต็มๆแพงเพราะว่า ถ้าไปแบบที่เที่ยวเลยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะเออประมาณนั้น แล้วต่อมา Branson มีอะไรบ้างที่แบบว่าเป็นจุดน่าสนใจดีกว่า Branson เนี่ยโรงหนังก็มีเราเคยไปดูโรงหนังเราเคยไปดูหนังที่โรงอยู่ประมาณ2ครั้งอะไรเงี้ย เออนะแล้วก็ไป hiking ก็มีแบบเป็น national park ของเขาอะไรเงี้ย ก็มีก็ใครชอบ hiking หรือว่าไปดูน้ำตกอะไรเงี้ยเดินป่าเดินเขาก็ไปได้อะไรอย่างงี้ก็มีแล้วก็ มันจะมี lake มี lake สวนสาธารณะอะไรเงี้ยก็ไปดูได้แบบถ้าเดินจากที่ร้านนั้นก็เดินไปถึงเหมือนกัน เพราะว่าร้านค่อนข้างอยู่กับ downtown อะไรเงี้ยมันก็เลยใกล้ใช่ปะก็ของกินเยอะมีร้านอาหารไทยที่อร่อยแล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่น เยอะแยะแบบ ค่อนข้างเป็นเมืองที่ เป็นเมืองท่องเที่ยวของเขาอะไรเงี้ยช่วงวันหยุดท่องเที่ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็จะเยอะนิดนึงก็ สามารถไปไอ้นี่ได้นะแบบ ทะเลสาบทะเลเป็นเหมือนแบบเขาพูดว่ามันคือทะเล แต่มันคือทะเลสาบนั่นแหละเออก็เป็นทะเลปลอมอะไรอย่างงี้ก็คือไปเล่นน้ำได้เขาลงทรายไว้เหมือนแบบทะเลเลยนะแต่มันแค่แบบไม่มีคลื่นอะเออก็ไปว่ายน้ำเล่นไปปิกนิกไปแบบ นั่งชิล ชมวิวเดินเล่นอะไรเงี้ยไปได้ไปนั่งเรือเจ็ตสกีไม่เชิงเป็นแบบเจ็ตสกีแต่ว่ามันก็มี กิจกรรมทางน้ำให้ทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็จะมีเหมือน ที่ช้อปปิ้งก็มี outlet อะไรเงี้ยมี ก็เป็นเมืองที่แบบว่าค่อนข้างครบครันแต่ว่าเดินทางลำบากนิดนึงนะร้านอาหารใช่ไหมก็มีหลากหลายมีทั้งฟาสต์ฟู้ดเป็นร้านอาหารดีๆเลยก็มีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวกแบบ breakfast ตอนเช้าอะไรงี้ก็มีอีกก็คือเป็นเมืองที่ร้านอาหารมีหลากหลายอยากกินอาหารญี่ปุ่นก็ไปได้ร้านอาหารไทยก็มี อยากกินฟาสต์ฟู้ดก็มีอีกอะไรเงี้ยเออก็ค่อนข้างที่จะ มีให้เลือกหลาย choice นั่นเอง นะแล้วก็อากาศช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่เราไปถึงแรกๆอ่ะมันจะยังแบบหนาวๆอยู่เพราะมันแบบว่ายังไม่เป็นช่วงซัมเมอร์เต็มที่ใช่ปะ ก็ยังจะแบบเป็นปลายๆสปริงก็จะมี ลมเย็นๆหนาวอยู่เนาะตอนนั้น แล้วก็แบบมีฝนตกก็มี แล้วก็แดดออกก็ร้อน แต่ก็ไม่ได้ร้อนร้อนมากอะไรขนาดนั้นอะ ก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบ ปกติอะอุณหภูมิปกติอะไรอย่างงี้ไม่ได้ร้อนไปกว่าไทย <laughs> แล้วก็ ที่พักอะมันใกล้กับวอลกรีนไงร้านขายยาใช่ปะก็เดินไปซื้อยาอะไรได้ถ้าป่วยอะกินวิตามินก็เดินไปซื้ออะไรงี้ วอลมาร์ทเป็นวอลมาร์ทที่ใหญ่ใหญ่อยู่อะใหญ่เลยก็คือ ซื้ออะไรได้เต็มที่แต่ว่าถ้าจะทำเรื่อง สัญญาณโทรศัพท์หรือว่าซื้อซิมอะไรเงี้ยก็ต้องนั่งรถออกไปไกลหน่อยซึ่งตรงแถวแถวนั้นอะมันก็จะตรงข้ามกับวอลมาร์ทที่ใหญ่ใหญ่กว่าในเมืองนิดนึงเป็นวอลมาร์ทใหญ่มากๆอะไรเงี้ย ซึ่งของก็จะแบบมีอะไรที่หลากหลายเยอะกว่าอะไรอย่างงี้ ก็ไปเดินดูได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีร้านหนังสือ ร้านหนังสือก็มีซึ่งร้านหนังสืออเมริกาคือแบบ แนะนำว่าให้ลองเข้าไปคือแบบหนังสือคือ ก็เป็นเมืองที่มีอะไรให้ทำอยู่นะแต่ว่าแค่เป็นข้อเสียที่แบบการเดินทางเฉยๆว่า มันไม่มี ขนส่งสาธารณะจะไปไหนก็ต้องแท็กซี่แล้วคือค่าแท็กซี่ก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงในกรณีที่แบบไปคนเดียวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ หาเพื่อน <laughs> หาเพื่อนไปอะไรอย่างงี้ แล้วก็คน นี่รีวิวคนที่นั่นดีกว่าคนที่นั่นค่อนข้าง nice เรายังไม่เจอใครที่แบบ นิสัยไม่ดีมาบูลลี่ใส่หน้าอะไรขนาดนั้นอะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบ nice เจอกันทักทายยิ้มอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาทักทายกันง่ายมากก็แบบ say hi hi อะไรเงี้ยแบบ ทักกันง่ายมากเป็นเมืองที่แบบ nice เยอะมากแล้วก็คนสูงอายุอะไรเงี้ยเยอะแล้วก็ใจดีด้วยแบบถามอะไรก็แนะนำชวนคุยอะไรเงี้ย เขาก็ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็ Branson มีที่เที่ยวเยอะเพราะมันเป็นเมืองท่องเที่ยวของที่นั่นอะไรเงี้ย ว่างๆก็แบบลองเช็คในเน็ตแล้วก็ไปตามนั้นก็ได้แบบมันมีทั้ง เขาเรียกว่าอะไรอะ มินิกอล์ฟ golf club อะไรเงี้ยก็ไปตีกอล์ฟจะเป็นสนามแบบมินิกอล์ฟนะแล้วก็มีแบบเครื่องเล่นแกมันคล้ายๆเหมือนสวนสนุกแต่เป็นสวนสนุกขนาดย่อมอะไรเงี้ยมีชิงช้าสวรรค์ให้ขึ้นอะไรอย่างงี้เราไปทำมาแหละจริงๆ <laughs> แล้วก็ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะจริงๆแล้ว Branson อะมันเป็นเมืองที่แบบดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรให้ทำอะไรอย่างงี้ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ ความปลอดภัยก็ ค่อนข้างดีนะเราไม่ค่อยเจอ homeless เลยอะเรียกว่าแบบน้อยมากไม่เจอเลยสามารถเดินแบบเดินไปกับที่พักวอลมาร์ทอะไรเงี้ยคือก็ ก็ไม่เจอ homeless เท่าไหร่อ่ะก็คือเดินได้เมืองก็คือสว่างแต่ว่าถ้าดึกอ่ะดึกแบบ 4-5 ทุ่มอย่างนี้เริ่มมืดแหละร้านฟาสต์ฟู้ดอะไรเริ่มปิดแล้วนะคือเป็นเมืองที่ ปิดเร็วร้านค้าปิดเร็วดีกว่าถ้าหิวตอนดึกอะไรเงี้ยก็คือไม่มีอะไรให้กินแหละเพราะว่าเขาปิดกันหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นข้อเสียนิดนึงเพราะว่าคนไทยไงก็แบบกินดึกๆอะไรเงี้ยหิวดึกๆแต่อยู่ที่นู่นมันไม่มีอะไรให้กินแล้วอะคือแบบไม่มีอะไรขาย ก็คือต้องตุนของไว้ถ้ากินอะไรก็แบบหยิบมาม่าขึ้นมาต้มอะไรอย่างงี้ คิดว่าน่าจะหมดแล้วถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ มานะหรือว่าทักมาถาม ใน IG ส่วนตัวอะไรก็ทักมาถามได้เรา ตอบแน่นอน <laughs> ก็โอเคเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละโอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ มีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้ว่าอยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมอะไรงี้เดี๋ยวเรามาตอบเนาะโอเคก็บ๊ายบาย